สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพง เอฟ ซี ป๋าอำนาจลำเพลิน Official โอ้วันนี้ เป็นยังบุญยังคุณครับถือเลิกเปิดย่ามครับทีมงานเฮาแสดงอยู่ อ้อมอ้อมอ้อมใหญ่ปากตัวเนาะแม่นว่า อ้อมใหญ่ปากเลยเนาะ ตลาดพันล้านอ้อมใหญ่ปาก มื้อนี้ได้เลิกเบิกย่าม มายามบ้าน น้องไส้ครับหลานไส้ก็สร้างวะ หลานไส้พยาการครับโอ้พี่น้องพุ่นน่ะ
ดีครับสวัสดีครับ
ทีมงานบ้านสร้างครับ อันนี้ก็น้องไส้ น้องไส้พยาการนี่น้องไส้พยาภาพเนี่ย อันนี้หลานไส้โอ้ชิดคุณกุฏิ พยาการเราปั่นมากับมือเลยนะ
เอ๊ะเราอยากอาบน้
บอกไปนี่ไป
อันนี้
ไม่พ่อ
ผู้ชิดครับหลานไส้ ที่ว่างในทีมงานพี่น้องผู้ใหญ่สงกรานต์น้ำมุสาครับ มายาม มื้อนี้นี่ ของกินอิ่มหนาฟ้าข้างครับอุ้ย เครื่องเครื่องดื่ม มีสีเครื่องเครื่องดื่ม ทั่วไปครับมื้อนี้พุ่นน่ะซอยจุขาดบ่ได้ครับมาหากันในสายเนื้อครับพี่น้อง ได้ยินข่าวว่าหนุ่มโจสิมาหาสิหาหยังให้อ้ายกินบ่ โอ้ยตาย พุ่นน่ะ
อย่างนั้นบอกมา
อืมอยากหยังบอกมาว่าติ อันนี้ครับป๋าอุ้ยครับ
นี่ครับ
ตลกชั้นบรมครูครับรุ่นแรก
ทิศทิศต้นไม้กัน
ศิษย์ต้นพยาการเลยของไส้เพิ่น
ร้านเป็นร้านกัน
ซ้ำเป็นร้านเคยนั่นล่ะ
ร้านไส้ผม
แม่น ทั้งร้านไส้ทั้งเอิ้นว่าทั้งเอิ้นว่าอ้ายถ้าไปตะกี้ไป
เออทั้งน้องทั้งไอ
เออ อ้ายอ้ายมันว่าเป็นร้านเคยกันแต่มันพะแยงคือเก่า
เออ
โอ้ในแนวเสียงของพรศักดิ์ส่องแสงเลยพี่น้อง
อืม
ม่วนแห้ง คันว่าเล่าตะกี้โอ้ยพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดเนาะ
โอ้ยมีภาพเต้นแล้วเนาะกูลองเงียบ้เนาะมันยิ่งวางเลย
โอ ยว่ามันคักกันยังวะ
ล่ำกันมีภาพก่อนได้ชัด
สุดยอดเลยตลกรุ่นแรกครับพี่น้อง นี่มายำ ป่านลานไส้นะครับเสียต้อม เป็นทำธุรกิจเกี่ยวกับ อิหยังก็รับซื้อ
สิ่งมันเก่า
รับซื้อน้ำมันเก่า
ำเราไม่ใช้ยังนี่
เจ้าของธุรกิจ
เอาเห็นรวดตามสบาย
บอกแล้วเหรอแม่
โมเมนว่าเป็นโรง
เดี๋ยวใครไหม
โมเมนรับโมเมนโรงไอ้รับซื้อนะครับโมเมนโรงผลิตหรือว่าโรงกันเด้
ซื้อซื้อมาขายไป
เสือมาขายไป อันนี้ก็คู่คิด
ครับผม
ลูกลุงเพ่งพ่อลุงใหญ่ทีมงานสอนสมัครครับนี่กันอย่างนั้น น้องลูกพี่ลูกน้องเพิ่นอันนั้นก็น้องเคย น้องเคยมาแล้วโอ้น้องน้องสะใภ้มาแล้ว แต่ว่าสายนี่เป็นสายนี่ มักเสียงโชคครับสายนี่ <laughs> สายเที่ยงดวง
มามามาพอดีละ
สายวัดดวง
สายวัดดวงอ้าว หลานไผ่มาแล้วครับคุณอาโอ้ยคุณกีสวัสดีครับ มามาบ๊ายบายบ๊ายบาย ส่องป๋าอำนาจลำเพลิน Official สีห่อได้กินมาเบิดโอ้หลายแห้ง ที่ ฟังนี่ก็มาเบิ่งครับโอ้ยปอพบ
บ่ บ่พอผงชูรส
ฮะ
ผงชูรสเบิด
นั่นเนี่ย
เบิ่งครับไปหม้องใดฮ้อหม้องหันได้อ้ายข่อยนี่ เพราะว่าหยัง
เปียก
เขาเอิ้นว่าหยังก็ การเก็บหยังก็การถนอมอาหารเนาะ
งานขนมอาหาร
เออ สูตรเดี๋ยวขายของบ้างครับ ส้มหยังก็ส้มงัวไอ้
ส้มบัวส้มหมู
ไอ้คำมอดส้มงัวไอ้คำมอด
ส้มบัวคำมอด
โอ้มันสุดยอดครับผมมาเปิดสูตรมื้อนี้เอ้า เฮ็ดสองอันบ่สองสูตรบ่
สองเทื่อ
เอาเอาครับเฮ็ดแจกพี่แจกน้องบ้านสร้างครับพุ่นน่ะอันนี้แล้วๆบ่นี่
แล้ว แล้วล่ะ
แล้วๆติ
แม่น
แม่งนี่แล้วเร็วเด้อ
ข่อยบ่ใส่ข้าวหลายเดี๋ยวมันจะเปรี้ยว
สูตรเราเฮ็ดง่ายๆเด้ของเฮานี่คั่นจะว่ามือเข็น โอ้เอาคือเฮ็ดง่ายมานี่บ่
ต้อมหาแนวมาใส่ไหม
ไปหาถุงถุงหิวมีบ่ ถุงห่อน กระปุกยังมีบ่มาใส่ไว้ อันนึง
ไปกินบ่
เอากะนึงก็ไปแจกนี่เล็กน้องเจ้าของอันนึงก็มั่วเฮาสิเอาไปแม่โอ้ย อย่าหยองนะเอาไปเบิดเด้ยากเด้หยาเด้
ว่าได้กินเด้
เออ เออสมว่าสมดารามันเคยเห็นบ่ เออแม่นบ่แม่นบ่ไอ้สู้มือดูสู้มือดู
ใส่ลงมือข่อย
เออ <laughs> โอ้ยปกติเพิ่นใส่ตีนฝั่งขวาครับเปิดมันเพิ่นน่ะเพิ่นงอแล้วงอกอยู่
ตีแล้วบวม
เออมันบวมไหม
เสียตีนเลย
เออเลยบ่ได้เฮ็ดก็เลยต้องใส่มือคือเก่าล่ะ <laughs> โอ้ยตายโอ้มายำ พูดนะเดี๋ยวไปเบิ่ง บรรยากาศภายในตัวบ้านครับโอ้น้องไส้ เรียกว่าหลานไส้นะครับบ่ได้มาเห็นหลายจักเที่ย ป้าดสวัสดีครับหลานหลานสาวโอ้ยสวัสดีจ้า
โอ้ยไรเหรอ
ไม่ได้ไลฟ์สดถ่ายคลิป
เหรออัดคลิปเหรอ
โอ
ส้วัสดีค่ะ
ย โอ้ยคุณนายรู้สึกว่าจะอ้วนหนีพีมันนะช่วงนี้นะ
อุ้ยพีมากเลย
โอ้ลูกสาวเรียนที่ไหนครับน้องอะไร
น้องใบโยก
อันนี้อันนี้คนไหนคนโตนี่
อันนี้คนโต คนโตเพิ่งไปโรงเรียนมาวันเปิดโรงเรียนวันแรก
เอ้าก็เปิดเร็วแต่
ไปเรียนปรับพื้นขึ้นมหนึ่ง
อ๋ออ๋อมหนึ่ง
เรียน
มหนึ่ง
มหนึ่ง
มีน้องอะไรจ้า
น้องกิ่งเหมยเรียนอยู่ไอ้ศึกษานารีนี่แม่น่ะ
น้องกิ่งเมย ศึกษาดีไอ้บางบอนห้าเนี่ย
สอบ แมนสอบสอบได้ศึกษานารี
โอ้ดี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 แล้วคนนั้นน่ะน้องอะไร
คนนี้อยู่ น้องใบโยก
น้องใบหยก
อยู่ปห้าจะขึ้นปห้า
โอ้ เรียนที่ไหน
วัดศรีนวล
โอ้ดีดีตั้งใจเรียนให้มันสูงสูงนะ ไม่มีอะไรที่เก่ง ไม่มีอะไรนะตั้งใจเรียนให้การศึกษาสูงสูงไว้
ฟังไว้
จริงๆตั้งใจเรียนนะลูก ให้มันจบปริญญาตรีพ่อแม่จะได้สบาย
จ้า
ตั้งใจเรียนไปเถอะพ่อแม่กำลังมีกำลังสอนอยู่กำลังเรียนอยู่เฮ้ย เออยิ้ว โอ้พี่ พาไปเบิ้งบ้าน โอ้มายามน้องไส้ครับหลานไส้ซ้ำหลานไส้ซ้ำไปเสียต้อมโอ้ตะกี้ ไปเรียนน้ำมันน้ำกันโอ้มาเบิ่งว่าพี่เส้นเนี่ยบ้านบ้านแม่ มีแต่อยู่ป้าดเท่าใดนี่เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ
ทาวโฮม
ทาวน์โฮมป้าดคือกวางขวางเดี๋ยวเดี๋ยวมันนี่ครับพี่น้องเดี๋ยวมันนี่
เดอะมันนี่
กระทุ่มแบน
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 แมน ตำบลคลองมะเดื่ออำเภอกระทุ่มแบน
รับซื้อน้ำมันเก่านะครับพี่น้องอย่ามาประตูถูนะครับ กำไรนี่มือละโอ้บ่อยากเว้าดอก
เบิ้งครับเบิ้งตำบลนั่น
ลักสี่ลักห้าพุ่นละ บ่ได้เว้าดอกบ่ได้ว่าคุย
โอ้ยโอ้แม่
ป๋าอำนาจก็ว่าป้ามาเบิ่ง
ว่าถ้าจะถึงว่ามึงเดียวบอกไอ้น่ะ
พี่น้อง
บอส
หมอหัวหน้ามาพ่อนี่แม่
เอาบอก
โอ้ยปะทุ
อันนี้ของหนึ่ง
ป้าดมายามบ้านน้องไส้อ๋ออันนี้ห้องห้องนอนหนึ่งมันสามห้องนอนบ่
สามห้อง
นี่ครับอันนี้ของลูกสาว
โอ้นี่ห้องพระอยู่ตรงนี้
อันนี้ห้องพระ
อันนี้ห้องลูกสาว
ห้องพระ
โอ
นี่ของลูกสาว้
ดีดีใจน้ำดีใจน้ำอันนี้อันนี้ห้องคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหม
อันนี้ห้องคุณพ่อคุณแม่
แม่ครับ อันนี้ของเจ้าของ
อืมโอ้เป็นอายุแต่อายุปัดปะทุ
อันนี้ห้องใหญ่
ของใหญ่นี่
มัน
นะ
ของใหญ่
มันก็กวางปะทุ
แม่นอันนี้หน้าบ้าน
อันนี้ห้องใหญ่ห้องกว้าง
ปัด โอ้เป็นอายุเลยว่ะ โอ้พี่น้อง
อืม
นี่ความสำเร็จของน้องไส้ของหลานไส้เนาะ มาอยู่นี่กัน น้องไผ่ น้องไผ่กับพี่น้องเจ้าของได้พี่น้อง เป็นพี่น้องกันกับพระอาจารย์
อันนี้ของพระร้านผู้น้อง
พระอาจารย์ มงคลชัยชัยคุณ หรือหลวงพ่อหนอมพระโนดออมแก้วเขาแหละครับ เอาไปมามันทีมงานเดียวกันเบิดล่ะพี่น้องป๊าดดีใจน้ำดีใจน้ำหำ
ครับ
สุดยอดเลยขอบใจหลายๆได้อมื้อนี้มา เลี้ยงกับเขาวเลี้ยงหยังเทิงพ่อแหลมเทิงไอ้หมอดมา กิน อยู่ดีสำบายได้อพี่น้องมื้อนี้เฮามาล่ำอยู่
ของใหญ่
ขอบใหญ่ปาก
แม่นครับตลาดพันล้าน
มื้อนี้เพิ่นโทรหา ได้ยินว่าบอสโจสิมาดิมาบ่
ว่าคันไอ้
กำลังเดินทาง
มาใส่
ประท่านไอ้กสิมาคันไอ้ประท่านไอ้ก็ไปเวทีเลย
อืม โอ้ดีใจดีใจเพิ่นหลานไส้ครับ
แล้วอีใส่ละกัน
บ่ฮู้ว่าไอ้กำลังออกมาอยู่ไสบ่
หลานไส้พ่อสงกรานต์ครับ ทีมงานศิษย์ต้นกับผู้จัดการน้องไส้ผมนี่ละศิษย์ต้นไปน้ำกันนี่ละ
ครับผม
<laughs> น้อง หัวเราะหัวเราะกิ๊ก
สมัยสมัยตะกี้นี่
เออสมัยสมัยตองก้อละโอ้เป็นเด็กแนวเด้ว่ามันคักเป็นตำนานคัก
ครับ
เจ้าในนี่ปลดเขี้ยวปลดระว่างเลยครับ
ไอ้ฮักไอ้ฮัก
เอาเอาดีใจน้ำดีใจน้ำดีใจน้ำเอาครับครับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่พี่น้องเจอกันไม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
ฮักแห้งครับผม ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเลี้ยงเขาเลี้ยงหยังเทิงพ่อแหลมเทิงไอ้คำหมอดเทิงปามนาดสวัสดีครับสำหรับน้องเก๋และน้องต้อม
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีครับ
ะ
ผม
เอาบ๊ายบายครับ
ครับ